อีฟจะบอกว่าอันนี้เป็นคำถามที่อีฟได้เยอะมากเลยนะสักคิ้วต้องโกนคิ้วออกหมดเลยไหมคะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings.
ปกติแล้วนะคะก่อนสักคิ้วเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายเส้นหรือว่าคิ้วสีฝุ่นหรือว่าอะไรก็ตามนะ การสักคิ้วช่างนะคะ จะต้องประเมินรูปหน้าของลูกค้าก่อนนะว่าเรามีรูปหน้าแบบไหน หน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้า ยาวหรือว่าหน้ารูปไข่อะไรก็แล้วแต่เขาจะดูก่อนว่าเรามีคิ้วแบบไหนนะคะ ทรงคิ้วเดิม คิ้วตกไหมมีขนคิ้วประมาณไหนอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะดูก่อนแล้วเราจะถามความต้องการของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากให้คิ้วออกมาเป็นประมาณไหน อย่างเช่นอีฟยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างของอีฟอย่างนี้เนาะง่ายๆเลยอีฟเป็นคนหน้ายาวนะคะ ทรงคิ้วที่อีฟมีมาเดิมนะคะ คือคิ้วอีฟอะ ถ้าใครเห็นใกล้ๆนี่ตรงเนี้ยมันจะไม่มีขนเลยเห็นปะ ขนคิ้วมันน้อยมากนะคะ แล้วก็คนหน้ายาวอย่างที่รู้กันคนหน้ายาวจะทำคิ้วโก่งมากไม่ได้ เพราะว่าถ้าทำคิ้วโก่งมากเนี่ยสำหรับคนหน้ายาวมันจะเป็นการเพิ่มความยาวในช่วงนี้ให้หน้าอีกนะแล้วแบบว่าเพราะว่าเนี่ยคนหน้ายาวส่วนใหญ่จะนับมีลักษณะหน้าผาก กับตรงเนี้ยมันจะกว้างเหมือนกันนะนึกออกปะมันก็จะทำให้หน้ามันดูยาวอยู่แล้วการที่ยกคิ้วขึ้นอย่างนี้เห็นปะหน้ามันก็จะยิ่งดูยาวการแก้ปัญหาให้ปรับให้มันดู balance ก็คือจะต้องทำให้คิ้วมันแบบว่าค่อนข้างตรงนะคะ คือสามารถมี curve ได้นะ แต่ว่าไม่ใช่แบบ เนี้ย แกเข้าใจปะมันจะต้องเป็นคิ้วที่มันตรงนิดนึง เพื่อที่เป็นการลดความยาวของใบหน้าเราลงมา อ่ะสมมติพอเราตัดสินใจได้พอเราสรุปได้แล้วว่าลูกค้ามีหน้ายาวนะคะ ควรทำคิ้วตรงนะ ควรทำคิ้วที่ค่อนข้างตรงนะ แล้วขนคิ้วเดิมมีมาประมาณ 40% 50% เพราะว่าช่วงหางเนี่ย ถ้าเวลาการออกแล้วเนี่ย ตรงนี้ของอีฟเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีหางเลยนึกออกปะถ้าไม่สักอะเราก็จะต้องวาดโครง สมมุติว่ามันได้โครงแบบนี้แล้วเนี่ย ขนคิ้วตรงนี้ส่วนเกินนะคะก็จะทำการกันออกแค่นั้นไม่ต้องโกน อันที่มันมีอยู่เราก็เก็บมันไว้นะคะ ลูกค้าที่ขนคิ้วเยอะอยู่แล้ว แล้วแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยไปสักคิ้วแล้วขนคิ้วมันจะไม่ขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าต้องโกนทิ้งหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เลิกกังวลใจในข้อนี้ไปได้เลยนะ เพราะว่าการสักคิ้วเนี่ยมันไม่ต้องโกนคิ้วนะคะ การสักคิ้วคือมันแค่กันให้เข้ารูปนะคะ กันออกในบริเวณที่มันแบบว่าจะทำให้คิ้วดูแบบไม่เป็นทรงอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะสักใน shape ใหม่ที่เรา ได้วาดลงไปแล้ว อย่างสมมุติว่าของอีฟเนี่ยตอนแรกอะ่ะมันมีขนคิ้วตรงนี้อ่ะเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลย มันมีขนคิ้วตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นขนคิ้วเส้นเล็กๆบางๆ แต่ตรงเนี้ยตรงช่วงหางอ่ะที่เห็นเนี่ยเห็นปะมันไม่มีขนคิ้วค่ะ ก็เลยจะต้องกันในบริเวณตรงนี้ออกตรงท้องคิ้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าท้องคิ้ว การตรงท้องคิ้วออกนะคะ แล้วก็สักตรงนี้ลงไปเห็นไหมเห็นรอยสักไหมของอีฟนี่จะเป็นเทคนิค สีฝุ่นนะคะ มันก็จะมีความคมแล้วก็แทบไม่ต้องเขียนเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เขียนนะ แทบจะไม่ต้องเขียนเลยนะคะ สรุปคำถามนะคะ สักคิ้วต้องโกนคิ้วไหมคำตอบก็คือไม่ต้องโกนนะคะ แค่การให้เป็นรูปเฉยๆ แล้วก็สักลงไปไม่ว่าจะเป็นเทคนิคลายเส้นหรือว่าสีฝุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือสักลงไปได้เลยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วอาจจะตอบคำถามคาใจของใครหลาย ๆ คนได้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับงาน PMU ต่างๆนะคะ แล้ว สงสัยอยากได้คำตอบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างหรือลูกค้าก็แล้วแต่ถามมาเลยนะอีฟจะตอบคำถามนั้นให้ ถ้าคำถามนั้นอีฟตอบไม่ได้อีฟจะพยายามไปหาคำตอบมาตอบให้อยู่ดีนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าอีฟจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรอีก จะมาทำคอนเทนต์อะไรอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย